หนึ่งในแฮชแท็กที่ฮอตครองเทรนด์ทวิตเตอร์นะคะทั้งในไทยแล้วก็อีกหลายชาติในเอเชียเลย โดยเฉพาะที่มาเลเซียค่ะ ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยก็คือแฮชแท็กนี้เลยนะคะ GUCCIxMEW เมื่อทางหนุ่มมิว ศุภศิษฏ์ ดารานักร้องหนุ่มคนดังของไทยได้เผยเซตภาพกับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแบรนด์ Gucci นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์หรูแล้วก็เก่าแก่สัญชาติฝรั่งเศส แน่นอนละค่ะว่างานนี้ก็เรียกยอดวิวยอดไลค์แล้วก็ยอดแชร์ได้อย่างล้นหลามเลย ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่าโพสต์นี้ไม่ได้ฮือฮาแค่ในไทย แต่ว่ายังดังไกลไปในอีกหลายประเทศเลย สมราคากับที่เมื่อเดือนก่อนนะคะ ก็เพิ่งจะพาแฮชแท็ก MEWxSimplyKPOP นะคะขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของโลก แล้วก็ของประเทศไทย ในการให้สัมภาษณ์ทางออนไลน์กับแบมแบมค่ะ สมาชิกชาวไทยของบอยแบนด์ K-POP วง ก็อตเซเว่น
และเมื่อเดือนที่แล้วนะเช่นเดียวกันนะครับในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะหรือ ยี่สิบ เดือนห้านะซึ่งตรงกับ วัน ห้าร้อยยี่สิบนะหรือวันบอกรักของชาวจีนนะหนุ่มมิวก็ได้รับการบอกรักเป็นช่อดอกไม้จากแฟนคลับทั้งไทยและต่างชาตินะฮะ นับหมื่นช่อคุณเยอะมากเนี่ยอย่างที่เห็นในรูปนี้นะครับแถมส่งแฮชแท็ก
อือหือ
five twenty love mew ติดเทรนด์ Twitter โลกรวมถึงไทยเราและอีกหลายชาติเลย ดังนั้นคงไม่ผิดครับถ้าจะบอกว่ามิวนี่นะฮะก็ณเวลานี้ก็ขึ้นแท่นขึ้นแท่นเซเลบริตี้ระดับเอเชียไปแล้วครับแถมยังเป็นหนึ่งในเจ้าพ่อเทรนด์ Twitter ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ติดเทรนด์ทั้งในไทยและเทรนด์โลกอยู่เสมอครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ